อีกแล้วบ่สาวเปีย ที่เดิมบ่ ที่เดิมบ่น่ะ เห็ดระโงกบ่ ป๊าด อู้เจอเป็นหมู่แล้วพี่น้อง ป๊าดเป็นบ้าเห็ดระโงกกันแล้วสาวเปียวันนี้ ป๊าด
จะดอกงามเด้อนี่
บ่าวไทยกำลังจะเดินขึ้นไปเลยเด้อสาวเปียตะโกนเรียกเด้อพี่น้องครับเห็ดระโงกก็ได้ อย่างว่าแล้วเห็ดมันหมดนานแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ฝนก็มี
เมื่อวานแดดร้อนมากเลยเนาะอบอ้าว
ฝนก็มีแดดก็บาด เอาอีกแล้วทุกคน เป็นบ้าแล้วทีนี้บ่าวไทยกับสาวเปียนี่ตามล่าเห็ดระโงกเกินเป็นยี่สิบดอกนะผมว่า แค่ไข่ก็น่าจะเป็นสิบกว่าแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วค่อยดูนะพรุ่งนี้มาตรงนี้ก็ได้อีกเชื่อไหม
ได้แล้ว ไข่ก็ยังมีอยู่เด้อตรงที่สอบ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่เก้าแล้วนะครับเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าแล้วหาเห็ดคือเก่าครับ หมายป่าวันนี้ก็หมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลไร่ขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็ได้เห็ดกอแดงครับเห็ดผึ้งขาลายหรือเรียกว่าเห็ดผึ้งเลือดเห็ดผึ้งดำเห็ดดอกเห็ดดินครับผม ก็หมานอยู่ครับเมื่อวาน เห็ดก็ไม่มีครับเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมนะครับไปรอไปลุ้นนำชมอ่าไปชมนำกันครับทุกคนว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียว่าจะได้จะหมานมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าเมื่อวานเดินสิบห่มเจอห่มละดอกสองดอก ไปครับเดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียจะพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดผึ้งแล้วก็ที่สำคัญเลยครับเห็ดปวกครับผม ไปครับ เอาพ่อแม่พี่น้องครับบ่าวไทยกับสาวเปียลงรถปุ๊บเจอปั๊บเลย ไข่เห็ดระโงกแดงบ่าวสาวเปีย
ค่ะ
เอาละพี่น้องครับ ดอกแรกแหกหมาวันนี้เป็นเห็ดเป็นไข่เห็ดระโงกแดง
ดอกไข่เล็กก็ยังมีเนาะ
ตรงนี้ที่เราเก็บบานวันนั้นเนาะ
ค่ะ
วันนี้พ่อแม่พี่น้องเขามากันหลายเลยเนาะสาวเปีย เขาว่าเห็ดปวกออกกันขนาดนี้
ไข่เล็กก็ยังมีอยู่เด้
โอ้เห็ดระโงกก็จะยังไงเนาะเห็ดก็จะหาลายออกแล้วเนาะสาวเปีย
นี่ไข่เล็กไข่หนึ่ง
หมดนานแล้วปกไว้ปกไว้พรุ่งนี้ก็จะมีอีกคอยดูเหอะพรุ่งนี้เราเข้ามาเราก็ได้อีก
ไข่หนึ่ง
นี่ แต่พวกเนี้ยไว้ไม่ได้เนาะพรุ่งนี้จะบานเนาะ
บานค่ะ อยู่ลึกเท่านั้นดอก
ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะบานหรอกทุกคนสายๆนี่ก็บานแล้วล่ะ โอ้ นึกว่าเล็ก พอดีงามเนาะ
ค่ะ
สามไข่สวยๆเลยครับทุกคนแล้วก็ยังมีจูมเล็กๆเอ้ยยังมีไข่เล็กน้อยๆอยู่เนาะ
ค่ะซาเปียก็ไม่ได้เก็บเนาะเอาไว้
ไปครับทุกคนเดี๋ยวพาไปตามล่าเห็ดปวกครับ เอาทุกคนครับนี่นี่สาวเปียดอกนึงนี่ นี่นี่ข้างหน้า
เห็ดตีนปอกค่ะ
ตอนแรกบ่าวไทยว่าอะไรนะเห็ดบดขอน
ใช่
สาวเปียเดินมาว่าไม่ใช่เห็ดเห็ดตีนปอก
ขาเขาจะเป็นปอกๆนี่
แต่ว่ารสชาติกินอะไรเหมือนเห็ดบดขอนเลยใช่ไหม
เหมือนกันค่ะแกงเหมือนกันซุปได้เหมือนกัน
แกงซุปได้เหมือนกันครับสาวเปียว่า
เหมือนเหมือนกันกับเห็ดขอนขาวเนาะ
พูดแต่ดอกสวยเนาะ ดอกสวยดอกหนาดีขนาดเลยครับ เบิ้งที่แหละครับ พ่อแม่พี่น้องก็มากันหลายหลายนะวันนี้เนาะ
ค่ะ
อย่างว่าแล้วเมื่อวานก็มีแต่คนลงเห็ดปวกเนาะ
มา มาหาเห็ดบัว
แต่ว่ามันไม่ใช่เห็ดปวกน้ำแกงนะครับทุกคนเป็นเห็ดปวกจิก
แต่เปียวว่าเป็นเห็ดปวกจิกอะ
แต่แต่ปกติเห็ดปวกจิกมันออกนิดเดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ
มันไม่ได้ออกหมู่ใหญ่
รอบนี้เป็นยังบุคือออกหมู่ใหญ่แท้เนาะ
ปกติได้เก็บแบบดอกสองดอกแค่นั้นนะครับเห็ดปวกจิก ที่หนึ่งเต็มที่ก็สามสี่ดอกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เมื่อวานยายกับยายกับน้าก็ได้ดอกสวยๆเลยเนาะ หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ไปครับทุกคน ป๊าด เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้สาวเปีย
เห็ดละโงกค่ะนี่
เอา ตอนแรกบ่าวไทยเห็นไข่หันมาอีกทีหนึ่งเอาจูมก็มี
แนวใดนอบัดนี้
เอา
จากที่เป็นเห็ดปวกจะได้
เบิ้งที่ล่ะครับ
ตามหาเห็ดละโงกบ่ป๊าดไข่
ป๊าด
บ่แม่นบ่าวไทยเตะบ่นี่
ดูดินี่ เต็มเลยโอ้บ่าวไทยเตะแต่ละ
ละโงกแดงนะคะนี่
ไม่เห็นเห็นละโงกแดงด้วยทุกคน
ละโงกเหลือง
ละโงกเหลืองครับ คืนนี้พรุ่งนี้คอยดูดิ
ขึ้นอีกที่ละนี่ โอ้ยจะได้นำหาทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดละโงกแล้วบัดนี้
เบิ้งที่ละครับ
ป๊าด
แจ็คยังไงเนาะสาวเปียบ่าวไทยว่าไปเดินดอนหัวรถเลยดีกว่า หรือไง
นั่นแหละล่ะดูตรงนี้เสร็จที่เราป๊าด
ปาดดูที่นั่นพี่น้อง
บ่แม่นหมู่น้อยๆเด้นี่
ปาดหมูแบบใหญ่เด้อครับ
เห็ดละโงกแดง
ใครเห็นนางโงกแดงทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ไหนสาวเปียจิกให้ดูนะจิก
ไหนเด้อ
จิกดอกให้ดูนะ นี่ทุกคนนะเห็นไหมถ้าเกิดเป็นเห็ดละโงกก็จะขึ้นดอกนี้เลยเนาะ
ค่ะ
เอ้าจังไหนล่ะ พรุ่งนี้ก็จะขึ้นอีกตรงเนี้ยคอยดูดิ
ขึ้นแล้ว
อุ้ยเอาแล้วเนาะหมูแบบใหญ่เลยเด้อทุกคน
เดี๋ยวสาวเปียจะพาไปดูอีกตรงนั้นที่สาวเปียได้เก็บดอกหนึ่ง มีอีกปะ ปาด ถ้าเป็นตูมหมดนี่โอ้ยคือสีงามเนาะ
โอ้จะเป็นจูมหมดคือสิ่งงามแล้วทุกคน เอาละทำเป็นทำบ่าวอะไรกับสาวเปียเป็นบ้าแล้วทีนี้
จะจะตามหาเห็ดอีหยัง
ก็จะได้ตามหาแล้วไปครับ ปาด เอาอีกแล้วทุกคน เป็นบ้าแล้วทีนี้บ่าวอะไรกับสาวเปียนี่ตามล่าเห็ดระโงกกันแล้ว
ตอนแรกค่ะมันจะมาล่าเห็ดปวก
ตอนแรกจะมาล่าเห็ดปวกไม่ได้คิดว่าจะเจอเห็ดระโงกเลยนะครับทุกคนจริงๆ
เพราะว่าเมื่อวานสาวเปียกับบ่าวไทยก็เดินจนเหนื่อยเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานเดินจนล้าครับผมไม่ได้พ่อดอกครับเห็ดระโงก ไม่ได้หาด้วยแหละเนาะ
ค่ะ ถ้าว่าไม่ได้หาก็เดินไปดูอยู่เนาะ เดินดูที่ที่
ก็เดินที่มันอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่มีพอดอกเลย จังไหนเนาะบาดี ตอนนี้ได้รวมไข่รวมจูมนี่ไม่ เกินเป็นยี่สิบดอกนะผมว่า แค่ไข่ก็น่าจะเป็นสิบกว่าแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วค่อยดูนะพรุ่งนี้มาตรงนี้ก็ได้อีกเชื่อไหม
ได้แล้ว ไข่ก็ยังมีอยู่เด้อตรงที่สาวเปียเก็บ
ปกไว้อยู่เด้อครับ เอาที่ล่ะครับ
ใจเด้
เหลือใจเด้พี่น้องครับเบิ้งที่ล่ะอย่าพึ่งสาวเปีย เบิ้งที่ล่ะครับเป็นเงาเป็นเงาอยู่โอ้ย <coughs> เก็บได้ปะเนาะสาวเปียไม่ได้ก็ทำเชื้อเด้อ ดอกไหนไม่ได้
ดอกแข็งอยู่
ไม่ได้ก็ปล่อยเป็นเชื้อไป เบิ้งที่ล่ะครับเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้มาดู ใครจะไปคิดว่ามันจะออกล่ะ โอ้ยจะเหลือใจเด้
ดอกนี้เป็นเชื้อ
ดียังมีดอกจูมให้เหลือเด้อยังเหลือให้เห็นเด้อพี่น้อง โอ้ย
บ่มันสิได้วิ่งตามเห็ดระโงกนี่บ่ วันนี้คนมาเยอะด้วยเด้ <laughs>
วันนี้คนหลายขนาดเด้อครับ
เมื่อวานไม่มีคนเจอเห็ดปวกวันนี้มีคนเยอะเจอเห็ดระโงก
วันนี้บ่าวไรกับสาวพี่ก็จะตามล่าเห็ดระโงกเลยละ ไปฟุกเจอเห็ดปวกก็ดีไป
จะเดินเห็ดระโงกแล้วนี่ ก่อน ตรงนี้มีสามดอกพูดได้นี่
บึ้งที่ละครับตรงบานยิ่งแล้วใหญ่เป็นเงาเป็นเงาอยู่
อยู่ลึกโพด ไม่ได้เลย
ตรงนี้เป็นดินแบบดินหล่มแบบว่า ดินแบบไอ้นั่นนะครับ เอาอยู่ด้วยกันเลยบ่เนี่ยแหละเมื่อวานมันจะออกแนวเนี่ยแต่ตรงบานแต่ว่าจะเป็นจูมใหญ่กว่านี้ จะเป็นจูมประมาณดอกสุดท้ายนี่ทุกคน บานเป็นเงาเป็นเงาเลยครับ เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะพาพ่อแม่พี่น้องตามล่าเห็ดระโงกครับผม
ก็จะเดินตรงเห็ดปวกด้วยเนาะ
วันนี้ วันนี้ก็เลิกงามยามดีเนาะสาวเปีย เห็ดกำลังเริ่มออกครับทุกคนไหนดูยอดได้ยอดหมาหน่อยสาวเปีย
เห็ดยัง
เห็ดอีหยังล่ะพี่เบื่อป่ะไหน เห็ดระโงกล้วนๆเลยเนาะ
ค่ะ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นเบิ้งว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดเจนโนก้าได้อยู่บ่ อีกแล้วบ่สาวเปียที่เดิมบ่ ที่เดิมบ่น่ะ เห็ดระโงกบ่ ป๊าด อู้เจอเป็นหมู่แล้วพี่น้อง ป๊าด
เปียจะได้เป็นบ้าเห็ดระโงกแล้ววันนี้กับบ่าวไทยนี่
โอ้ยเราได้เป็นบ้าเห็ดระโงกกันแล้วสาวเปียวันนี้ ป๊าด
จะดอกงามเด้อนี่
บ่าวไทยกำลังจะเดินขึ้นไปเลยเด้อสาวเปียตะโกนเรียกอย่างดัง
สาวเปียมาดูเดินมาดูตรงนี้ที่แรกไม่เห็นสาวเปียเตะเขาอยู่ใต้ใบไม้
เพราะว่าตอนเนี้ยที่ที่ตรงเนี้ยที่เราเคยเก็บเยอะๆเนาะ
ค่ะใบไม้หนาตรงเนี้ย
บ่าวไทยว่าสาวเปียไปดูมาแล้วบ่สาวเปียว่าไปดูมาแล้วไม่มี ทีนี้บ่าวไทยก็เลยจะเดินฉีกไปอีกทางหนึ่งจะเดินไปดูอีกที่หนึ่งนะ สาวเปียตะโกนเรียกบ่าวไทยรีบวิ่งมาเลย ป๊าด ถ้าตรงหมูแรกที่เป็นไข่เยอะๆเป็นสิบดอกนี่ได้แต่รุ่นนี้เนาะสาวเปีย
โอ้สุดยอดที่ตาเนี่ย
จะเป็นครึ่งตะกร้าไปแล้วบ่ เป็นบ้าแล้วเราวันนี้เก็บเห็ดระโงกทั้งคลิป
เป็นป่าอีดีที่ตาเนี่ย
มาหาเห็ดปวกแต่ยังไม่พอเห็ดปวกซักกระดอกครับทุกคน
สาวเปียมาหาเห็ดปวกเด้อนี่เคยได้เก็บก็เลยเข้ามาดูก็เลยว่าแวะดูเห็ดระโงกด้วยแล้วได้เก็บ
ป๊าด กำลังเริ่มมีดีเด้อพี่น้องครับเห็ดระโงกก็ได้ อย่างว่าแล้วเห็ดมันหมดนานแล้วนะสาวเปีย
ค่ะ
ฝนก็มี
เมื่อวานแดดร้อนมากเลยเนาะอบอ้าว
ฝนก็มีแดดก็มีเบาได้ยังบ่นกับสาวเปียอยู่ว่า ถ้าเป็นปีที่แล้วปกตินี่ออกแล้วนะเห็ดนี่ช่วงนี้นี่เพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าวทีไรเห็ดจะออกเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแต่แดดนะครับทุกคนมีฝนด้วย
มีฝนมีหมอกเนาะ
ฝนก็มีหมอกก็มี เบิ้งที่ละครับพี่น้อง ออนตอนเด้ โอ้ยบ่าวไทยวิ่งจนเหนื่อยเลยทุกคน ปาด แต่ไม่หมูใหญ่เท่ารอบที่แล้วเนาะแต่ดอกใหญ่กว่าเนาะ
แต่ดอกใหญ่รอบที่แล้วดอกไม่ใหญ่เท่านี้
ดอก รอบที่แล้วดอกไม่ใหญ่เท่านี้เบิ้งที่ละครับ อ่าแต่ออนตอนเด้ครับ เบิ้งเอาพี่น้อง อุ้ยเป็นเหลืองๆอยู่เด้อแล้วก็ มีแต่เห็ดละโงกเด้อครับไปครับ เห็ดขาวดินดอกหนึ่งครับ ดอกแบบงามเลยเนาะ
ค่ะ
เอาเห็ดผึ้งแดงก็มีเด้อพี่น้อง ผึ้งแดงหลังมุมหลังแตกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แกงแซ่บคืออย่างนี้ครับ หวานคือกันเนาะ
ค่ะ
ปาด มาเด้อพี่น้องครับพอเห็ดระโงกอีกแล้วเด้อ บ่าวไทยเห็น เห็นไข่ก่อนจะเห็นจูมอีกนะครับ เพาะไข่ก่อนเพาะจูมอีก เกือบเย็บ เป็นเห็ดระโงกเหลืองเด้อ
สาวเปียยนถอดใจ เดินหาตรงแถวไว้นั่น คิดว่าไม่มีแล้วเนาะ คิดว่าเห็ดออกแต่ตรงที่สาวเปียเก็บตรงแรกว่
ว่าเห็ดออกแต่ข้างล่างบ่ขึ้นมาดูข้างบนไม่ค่อยมีเลย
เดิน เดินไปเดินมาก็เจออยู่เนาะ
กำลังเจอเห็ดด้วยครับนู่นข้างบนดอกหนึ่ง ไข่มัน นี่ตอนแรกบ่าวไทยเห็นไข่นี้ก่อนเลยนี่ ไข่แรกเลย ตรงนี้เป็นเห็ดระโงกแดงเหมือนเดิมเด้อทุกคนเห็ดระโงกเหลือง เอาไว้ไม่ได้ครับ หนึ่งเลยคืออยู่ข้างทาง สองเลยตอนบ่ายนี่บานแน่น้องจะขึ้นน้องจะสวยขึ้นมา เอาไว้ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวสาวเปียจะแกะให้ดู
จะเป็นเห็ดระโงกเหลืองแน่นอนครับทุกคน กำลังออกอีดีนะสาวเปียเห็ด
ค่ะ
กำลังเริ่มมีหลีแล้วเนาะสาวเปียเนาะ เห็ดระโงกแดงดูที่หลับพี่น้องไข่นี่เต็มไปหมด มีแต่เห็ดระโงกเหลืองทั้งนั้นเลยเด้อครับ ไข่สวยขึ้นมาแบบเยอะเลยบ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้ถ่ายปกไว้บักหลายหนึ่งเนาะสาวเปีย มารอลุ้นเบิ้งทุกคนว่าพรุ่งนี้จะเหลือหรือเปล่า
ไข่นี้คือเป็นแนวนี้ ขอสเปียพาดูหน่อย ไม่เอาเนาะ
เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมานี่เก็บขึ้นมานี่ให้หมด มองไม่เห็น จิกหัวดูจ้ะจิกดอกดูก่อนค่อยตัดขา นี่อย่างนี้เป็นเห็ดระโงกเหลืองเด้อพี่น้อง ดอกเล็กแค่ไหนก็ จะมีดอกนะครับจะเป็นเห็ดระโงก เดี๋ยวให้สาวเปียหยิบดอกเมื่อกี้ขึ้นมา ดอกที่ไม่ได้เอานะ
ไม่มีดอก
เห็นไหมครับมันไม่มีดอกเราไม่เอานะครับเราไม่เสี่ยง
ไม่กล้าเอา
ขนาดว่าเก็บเห็ดรู้เห็ดอยู่เยอะๆก็ ไม่ไม่ <coughs> ไม่พอเสี่ยงนะครับ เอาที่มันแน่นอนดีกว่าทุกคนไม่คุ้มนะครับกินเป็นอะไรขึ้นมา
จักมันแม่นไม่แม่นเนาะ อาจจะแม่นอยู่แหละแต่ว่าไม่กล้าเอาดอก
เพราะมันออกที่เดียวกันอยู่เนาะ
ปกติเห็ดระโงก เห็ดระโงกแดงกับเห็ดระงากเนี่ยเขาชอบออกที่เดียวกัน จะขาวหรือแดงก็ช่าง จะมี
นี่ดอกนี้โดนแมลงกินเห็นเลยไม่ต้องจิก
อะไร
แดงครับ ดอกนึง นี่ทุกคนจำไว้เด้อที่บ่าวไทยกระสาเปียเก็บวันเนี้ยพรุ่งนี้มานะเผลอมีดอกบาน นี่ก็เหลือง ไปครับทุกคน เห็ดกอแดงครับ เมื่อวานคือไม่เห็นเนาะ
ค่ะ
เอาคือมีดอกเดียวเนาะสาวเปีย
เหลือดอกเดียวนี่แหละ
ข้างทางเนาะ
ค่ะสาวเปียรอบนั้นที่ได้เก็บกับบ่าวไทยเนาะ
ที่ได้เก็บหลายดอกอยู่เนาะ เห็ดแดงคือสวยงามแท้ครับ ดอกหนึ่งครับเห็ดแดงข้างทางเนาะสาวเปีย
ค่ะ ดอกน้อย
เห็ดแดงครับ เอาพ่อแม่พี่น้องครับเห็ดผึ้งนกยูง
คืองามแท้
ปาดคืองามแท้เนาะ
สาวเปียมักขนาดได้เห็ดผึ้งนกยูงแดงแบบนี้
อร่อยด้วยเนาะ
สวยค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับมาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับ ไม่คิดไม่ฝันครับทุกคนอุ้ยคือหมานคักหมานแน่อลังการงานสร้างขนาดครับผม โอ้ยบ่าวไทยกับสาวเปียนี่หมานตั้งแต่จอดรถเลยนะครับจอดรถปุ๊บเจอปั๊บเลยครับเห็ดระโงกที่หมานสุดๆเลยก็จะเป็นเห็ดระโงกเนี่ยนะครับทุกคนเต็มตะกร้าครับผมเห็ดระโงก หลายเป็นเห็ดระโงกเลยครับอีกนิดเดียวทุกคนนี่จะเต็มตะกร้าอยู่แล้วครับ ยอดได้ยอดหมานที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้วันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งแดงหนังแตกนะครับแล้วก็อ่าเห็ดก่อแดงนิดนึงเห็ดอ่าเห็ดบดขอหรือเห็ดอะไรนะสาวเปีย เห็ดตีนปอกครับได้นิดเดียวครับแล้วก็อ่า เห็ดแดงหนาเห็ดแดงเล็กเห็ดขาวดินนิดเดียวครับคือเอาง่ายๆเลยทุกคน ถ้าเกิดไม่นับเห็ดพวกนั้นก็มีแต่เห็ดระโงกเลยครับล้วนๆเห็ดระโงกเหลืองไข่เห็ดระโงกนี่เยอะมากครับทุกคน บ่าวไทยว่าน่าจะเป็นโลอยู่ครับเห็ดระโงกวันนี้หมานมากครับไม่คิดว่าจะหมานจะออกยังไงหรอครับทุกคนเห็ดกำลังเริ่มนะครับใจเย็นหน่อยนะครับอาทิตย์หน้านี่ได้เก็บเห็ดแน่นอน พรุ่งนี้ที่ที่บ่าวไทยกับสาวเปียเก็บไข่เห็ดระโงกเหลืองเยอะๆนี่ก็น่าจะมีให้เก็บต่อครับพรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียมาก็น่าจะได้เก็บเหมือนเดิมครับบ่าวไทยว่า โอ้ยตะวันตอนแห้งครับพี่น้องเห็ดระโงกมีแต่จุมๆมีไข่ก็มีแต่ดอกสวยๆนะครับ หมานมากครับอลังการมาก ก็พิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็นะครับนะครับก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลห้วยขามอำเภอปุญญเล็กจังหวัดอุบลราชธานีครับก็อดใจรอกันอีกหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เก็บเห็ดแน่ครับเร็วๆนี้อีกสัก สองสาม วันเพราะว่าเห็ดกำลังขึ้นครับเห็ดปวกเมื่อวานได้บ่าวไทยวันนี้สักสาวเปียเดินไม่เจอพอดอกเลยครับเห็ดปวกเห็ดปวก อ่าเห็ดปวกเป็นเห็ดปวกจิกครับไม่ได้เห็ดปวกน้ำแกงหรือว่าอ่าเห็ดปวกขาวที่บ่าวไทยกับสาวเปียเป็นบ้ามาหาก็คือเมื่อวานได้เก็บเป็นหมู่ครับเพราะปกติเห็ดปวกจิกจะไม่ออกเป็นหมู่นะครับทุกคนเมื่อวานได้เก็บเป็นหมู่ก็เลยเป็นบ้าเดินหาเห็ดปวกแต่ดันเจอเห็ดระโงกเหลืองก็เลยทีนี้ก็เลยเลิกเป็นบ้าเห็ดปวกเลยครับมาเดินตามล่าเห็ดระโงกเหลืองอย่างเดียวเลยครับ เอาละครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ